นี่นั่งกันที่เราไม่ดูกับผู้หญิงข้างหลังแล้วแหละ
เอาออก
เอาไม่ได้ใช้เงี้ยบ่
ใช่แต่ว่า
ไปหัวหานแต่ว่า
เดี๋ยวลุงป้าหลากเองมัน
อู้คักเว้ยแจ็คพอตได้ปลาหลายเว้ย เอาบัดนี้ถ่ายคลิปกูขั้นพอได้ไปเจ๊ปากนะ
แม่นบ่แม่นบ่
มึงก็บอกเอาเอากูสิเป็นผู้กอนน้องเอง เอามาถ่ายกูแบบนึงวิดีโอเด้อ
เออ กูถ่ายเป็นอยู่หรอก
เอาศูนย์จุดหาตีกูจังสิจ่อยจะหน่อยเด้อมึงก็บอกได้ตี
มาลุ้นนะเพิ่นสิได้บ่สิได้เตะปากบ่น้
โอ้ไม่ได้เตะป่า
อ อู้หนึ่งเอาจักวิเอาจักวิ
เอามึงก็บอกตีละ
ตั้งเวลาหน่อยติ
ตีละ
บ่ได้เตะซ้
ถ้าบ่ได้เตะปากว่าเสียบ่ได้หัวซะเนาะเอาบ่ได้หัวค่ะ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 ลูกได้อีกแล้วเอาไก่ออก
ำอุ้ยซ้ำสิกินเนาะป่าปากเพิ่นเนาะ
บ่เป็น
เอาจับโทรศัพท์เพิ่งนี่
มึงว่าจะสีขั้นบ่ได้ขั้นบ่ได้เห็นบ่ได้หัวเด้อ
เออเออเอา เอาไหมเอาไหม
เออเออจังหน่อยเอาเอาเอากูสิเอาลงอีกบาทหนึงขอขออีกคลิปหนึงว่าจะสิขั้นบ่ได้ดิแม่นบ่ได้หัวเลย
อันนี้นี่สงสัยเด้อห้าสิบห้าสิบเด้อความสัว
เอาเฮ็ดโลดซอกเสียมึง
มาลูกไปยืนอยู่หันกับแม่ นี่มาย่างกองนี่ไปยืนหาแม่อยู่หันแม่สิ
จะได้ที่ขี่ไปซื้อมากิน
กูหกหก
ไปย่างไปย่างไป
ฮะ
เอา
โอ้ไอเบนเสียเนี่ยไอเบนเอ้ย
เออแต่
เสียแม่แป้งน่ะได้บ่ลูก
ว่าเออไป มึงก็บอกว่าขั้นบ่ได้บ่ได้ตัว
มา
บอกมา
มันติดบ่ได้ก็ต้องเอาผัวเด้อ
ได้กับบ้าเลยมึงปลาเดี่ยง
ขั้นบ่ได้นี่บ่ได้หัวอันบ่
ลองไปยืนน้ำคลองว่ามัน
พอบ่ได้อีนี้เนาะ
หนึ่ง สอง
บ่ได้อีหลี
บ่เข็มเข็มมันน่ะมันออก
บ่ได้อีหลี บ่ได้อีหลี
บ่ได้ดอกบัวก็จะจะได้ก็บ่ได้แล้วแหละ
ป่าลุดไปแล้วป่าลุดไปเร็ว โอ้ยอยูหันก็มีเฮือนคนเนาะ
มากูคลิปเอาอีกบาทหนึ่งนะให้มันได้
แม่น
โอ้อะไรนะเฮ้ยกูจะไปล้างมือ
คนละแจกเลยเนาะ
กูสิเอ็ดคลิปเดี๋ยวว่ากูสิเอาลงติ๊กต็อก
เอาให้มันไกลๆ
มันจักเทื่ออะไร
นิดเดียวแล้วก็ไล่มันหนี
บอกกูสิบอกว่า คันบ่ได้บ่ได้ผัวนะมึงเอาศูนย์จุดหาเด้อเพราะมึง
เอามาแล้วมาแล้วเอาเอาให้โอกาสอีกเทื่อเดียวเด้อ
สิไกลเบิดนะ แต่ก็แต่ก็เว้าเด้อจังหน่อย
ให้โอกาสเทื่อเดียวนี่เด้อคันบ่ได้คือบ่ได้เลยเด้อผัวฮะ
เอา บอกที่
ติดอะ
เอามึงก็เบาที่นะมึงก็เบาที่นะเอา
ว่าจะได้
ข้ามอะไรบ่ได้บ่
มันบ่ไหลบ่ต้องเอาผัว
บ่ได้ ผัวอีหลีวันนี้
บ่ได้อีหลีแหละนี่ถ้าย้อนปลามันกินนะ
เอาผัวแล้วจังไดจะก็บ่ได้แล้วแหละเขาว่า
มันจนมันจนค่าย
อย่าบอกเอาไปเอาธรรมศาสตร์อีกแล้ว
จังได้พ่อบ่พ่อบ่เลย
เศร้าเศร้าเศร้า
บ่อีกแค่นึงเขาได้ไกล
ขออีกวันหนึ่งโอ้สามเทื่อ
บาทหนึ่งพ่อเลยสุดท้ายดิบ่ตอนมันไล่เดี๋ยวบ่เว้าหั่นนะ
คันว่าวันนี้บ่ได้เนี่ยอีหลี
มึงก็เว้าที่บาท
บ่มันรู้ว่าจะพนันกันเหลืองหัวมันเลยค่ายเบ็ดคือ
เด้อ
ถ้าบ่ได้แม่นบ่ได้ผัวมึงมึงก็เว้า
อ่าบัตรสุดท้ายเด้อให้โอกาสบัตรสุดท้ายแล้วเด้อวันนี้เด้อ
ให้โอกาสสุดท้ายซะถ้าไกลจะก็เบิ่งจังหวะมันนี่ติ
เอา
เอา
บัตรที่สามแล้วเด้อ
ทายไม่ดอก บ่บ่เข้าทหารก็ได้
ไอ้เบ้นลุ้นเป็นลุ้นเนาะลุงเนาะ
เอามึงก็เบา
คือว่าจบแถว่ามื้อนี้
เอารถ เป็นคนหู
บ่ปากบ่ติ่งยืนเบิ่งอย่างเดียว
ต้องไล่แหละ
เอาผัวทำอะไร
แม่นจนขาด
บ่ได้แล้วบ่ได้แล้ว
บ่ได้แล้วหัวนะนี่เบ็ดก็ขาดวันนี้
ถือว่าสแปงบ่ได้ผัวเลยแหละ
บ่ได้ บ่ได้ เวียดขาตรงใหญ่เลยเชียว
หมดไปแล้วศาสตร์นี่บ่ได้ผัวน้ำเขาอันนี้
พ่อพ่อพ่อเจียวคือสิบ่ได้แล้วปะเนี่ย
อ่า
ผัวกับอะไรป้ากับอะไรกิน
เบ็ดตัวบางใหญ่น่ะเชียว
ปลาดุกเขาว่า
ตัวใหญ่
ปลาดุกบ่
เบ็ดจนขาด
โตใหญ่
นี่บักแจ๊กพอได้แต่ตัวนี้
มันบูดออกมาได้จะได้
มันนี่เบ็ดมึงบ่แต่มันบ่
บัดนี้บัดนี้
ให้กระโปรงออกไปกระโปรงซื้อมาเลยหมักเบ็ดอยู่ทางนอกเนี่ย
บัด บัดน้องมันบก บัดน้องมันบกนี่สิบ่ปะโทบ่โตมัน
ซื้อมาจะ
เฮ็ดหยังเฮ้ย
ตำหมงม่วงเลยทานังทานังทานัง
กุลสตรีจังเลย ตำบักม่วง มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
พวกเขาลักสลาได้แล้ว เอาเขามานำด้วย
อืม
มึงแม่แม่แม่อันนี้ก่อน
จะบ้าฉันคือว่ามีข่าว
ได้บ่มากระถิน
บ่บ่เอาดอก
มันก็ทิศแก่เบิด
เอา
ที่เอาบ่มาแก่
บ่แม่นตัวมากเอาในได้
บ่เอาบ่เอา
โดยโดยเฮา
หั่นบ่
เออ
เออ
บวง
เอาเอา
บ่ได้
เอา
เธอเอียงหรือบวง
เอา มึงจะมาเห็นหยัง
ได้จอง
เอาตัก
เฮียอะไรมึงก็ไปตักทอมแกมันเป็นแปลก
พอแล้วพอแล้ว ไปไปตั้งคอมก่อน
อันนี้อันนั้นก็มีจอกตากก็มีอยู่
เออตัวเจ้าสิเอาหยังตากแล้วบัดนี้
เอามามันมีมันบ่
เอาเบิ่งกูสิไปเอาให้เบิ่งเบิ่งข้าวเดียว
เออ
พอแล้ว พอแล้วบ่ไปดอก
บ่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 ไปเอาหรอก
ค่อยเมื่อยอันต่างเจ้า เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่
ได้ล่ะ กินมันก็ตีอีแป้งหามึง
ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้วตัวนั้นน่ะโอ้โห
ยินเห็นมันแน่
เฮ้ย
อัดหัวเลยนะเฮ้ย
เที่ยวบ่ได้เด้
เอากิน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 ให้เบิ่งดู
รถแต่ก็ชื่อบ่ได้เด้
บ้านพอดีกินแต่ว่าประมาณแห้ง
แซ่บ
อื โอ้
บ้านกูนี้
เฮ็ดหยังอีกบัดนี้
ตำบักหุ่ง
บ้านอันนั้น เท่านี้เราพอดี
ตำบักฮุง
อ๋อกินน้ำกันไหม
เดี๋ยวไปที
ใส่มือได้
มามามา
ใส่มือนะเอาปลาดุกขึ้นมาเด้อความไฟหน่อย
เป็นบอลลินของแม่โป้งเด้อลูกเด้อ
เราสนใจสากนะ
คนกับบ่ได้เว้ยกินบ่ได้
จะซีผัก
ฮะ
โอ้สันก็ได้กินปิ้งกบแล้วเนาะ
นี่บอกกบ
หืมมันโดดลงหนองเลย
ขอชิกินตำมะฮุงก่อน
อืม
ง่วงไปยังเบื่อนะบักนั้น
สูงส่งขายสั้นอย่างยันบางง่า
อืม
เอาแบดเบิร์ดอ่ะโอ้มันจบใส่เนาะ
โอ้พันข้าวพันข้าว
สตอด
ป๊าป้าเฮ็ดหยัง
อันไปเบิ่งเขาอันนั้น
ไอ้เบนไอ้เบนถามดูป๊าป้าเฮ็ดหยังหันเบน
เรียนไปบ้างยังลูก
เบิ่งบากเดี๋ยวพาโอ้ยดึงโลดึงมันก็ขาด เอายาวๆ
แกงนี่มึงหับได้บ่มึงหับบ่กูจะแกง ลงรถเสียบ่เลิกหรอกว่าหั่นน่ะ
ร้อยเด้อ
ดึงเอาทั้งห่างมันหาแหละ
เอานี่เสียเอานี่ตัดเอานี่
โอ้ยได้แล้วดึงเอา
เอากูอีกค่ะดูกูไปถ่าย
บ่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 กูสิพลิกปากกู
แกล้งไปมันสิฮอดบ่เจ้าน้อยก็ลงน้ำได้สิได้
กูแสบอีดีเด้อแสบแสบแสบ
อุ้ยหอมเด้อตำบักหุ่ง
อย่าแต่เข้มเว้ย
หอมตำบักหุ่งเด้เตะดังตวงตวงแล้วนี่ปลาแดกนี่
หักอืม ไอ้ของมัวว่ามันยังบ่ได้
เป็นไง
อืมอืมฮึ
อืมปลาแดกคือกันกับของค่อยกินนี่
อืม
โอ้ยจะได้แม่มาแม่บ่ปิวปาก
ใช่โอ้เกือบลงหนองเนาะพอดีทึกตะฟังแล้วก็อยู่ จะตัดเอาทั้งห้างมันหะแหละอื้อหือน้ำตาลเบิดบ่เฮ้ย
บ่ละ
เป็นไรเนาะ
พอแล้ว
มึงกับซื้อมาหลายๆดูนะ
หวานหลายบ่แซ่บ
เบิ่งปาก
สุกแล้วสุกแล้วนี่อ้าวอู้ฮ้อน อุ้ยเกือบไหม้เนาะ
เดี๋ยวเก็บของมานี่เก็บของมาได้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเป็นหยังไฟฟงใส่
โอ้เอามามันออกจอบ
โอ้ย ไฟไหม้ปิ้งป่าเจ้า
นี่นี่เชียวผมจะจอกน้ำบ่เห็นอย่างใช่น้อง
โอ้โอ้โนโนลูกโนโน
ใส่รถเอาใส่ใส่กระสอบพี่เชียว
มาแล้วมาแล้วผักเกษตรสดๆ กินกับตำบักหุ่งเอา
นี่กระปูบ่
งามมาใส่ได้นะมาอันนี้กระทามแต่เนี่ยมันบ่มี
หานาย่างลงไปงมเลยค่ะ
เมียมาให้ถามแต่เนี่ยบ่มี
จับอีหยังกัน
มาแล้วปิ้งปลากับตำบักหุ่งยั่ว
มันไปแล้วเอียง
ๆยังต่ำอยู่ทางนี้
ไอ้ทำมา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 ดินอะไรจ้ะ
ต่อไปชิปปิ้งปลาดุก
เอาตอนปลาแดกมาใส่น้ำยังมันจะหอมเลย
เบิดแล้ว
อืมแต่ว่าความพยายาม
ใครบ่ได้นี่แม่นผัวป้าเด้อ
ความสำเร็จอยู่หันอื้อ
อีกอีกน้อยหนึงอีกน้อยหนึง
เอาไข่คือว่าง่ายคือว่าง่าย
อ๋อ
มันคือยากแท้วะ เขาเฮ็ดจังไดว่ามันคือง่าย
อีก
สิได้กินอยู่บ่วะมื้อนี้ นี
เด่
เออข้าสันผัวบ่ป้า
ปัดดอก
บ่คือเจ้าหรอก
ได้ดีได้แล้วไปเอา
ตามไม่มันลอง
เสียเอียงมันนี้เสียเอียงจัดการให้ปลาดุกสี่โตวนี่
เบิร์นซีโร่เลย
<laughs> บ่มีจักเทื่อ
เอาซ้ำเอาซ้ำจำนวนคนก่อน
โอ้เครื่องเกลือปลาดุกเพิ่น
คือร่างจ้ะ
ง่ายๆง่ายๆสบายสบายอยู่ทงให้ทงหน้าบ้านสวนบ้านเฮาเนาะ
โอ้ความน้อยเดียว
ไปอยากมากับซื้อเบียร์มา
บ่เปล่าด้วยบ่เพชร
อะอะอะ
บอกกันง่ายๆโดดบอกกันบนมันแล้วถ้าอยากมาป้าก็มีให้กิน เบียร์ซื้อเอา
สภาพกูแตะไว้ปลามันใหม่มันหวาน
ยัดใส่
เกือบนอกก้อนก็ได้มันจึงนัว
แต่ว่า
มันเรือจังหยัดใส่ทางในมัน
จะทายถ้าอันนั้นจะไปตักอะไรจะตักอะไรเอาเชือก
บ่แลทีที
อ๋อไอ้ที่มันเปลี่ยน
ยันกลาง
โอ้ปวด
ซอเก็ตแล้วบ่
กะกะอันไหนวะ
ซอเก็ตแล้วบ่
ยังซอได้เด้อซอเกียรซอเกียรได้จังละเอียดปะนี่
ซอเก็ตแล้วเหรอปลาดุก
ซอเกียรอะเป็น
ปลาดุกเลยสิแสบก็แปลงลองซีมนะเอาบ่หน่วยจะกินดอก
พออยากปิ้งมือเพิ่นนะมันเอือปีคักวะบ่
แต่ว่ามันแซ่บ
แม่โป่งพออยากปิ้งมือเพิ่นนะมันเอือเครื่องนวดมันเต็มมืออยู่
ฮะ
<laughs>
ตามเลยสีสูตรน้อง
สำหรับเบียร์นี่คันว่าอยากมาดิน
มันหลายมันโกนหลาย
น้องปลาใส่เอี้ยง
อัตตาไตโรอัตตาคนละ
ดูปลาน้อยละกิน
มีแต่ว่าไล่กันมาโดดนะ
โอ้เสียวบ่ห้องบ่เสียว
โอ้ยใส่เด้อ
น้องนี่น้องธรรมศาสตร์บ่ได้คิดนะ
ห้องแห้งยัง
ธรรมศาสตร์
น้องปลาธรรมศาสตร์เอง น้องปลาธรรมศาสตร์บ้านเขาเอง
หน้ามันมาโหดมันซึมขึ้นมาเอง
ป้านี่บ่ได้เกลืออะไรมีแต่ผักตบสวะผักเกษตร
แม่ไปถ่ายวิดีโอเรียกก่อน
แล้วก็หลอกจอก
อันหน้าพ้นหน้ามันไปโหด
ให้มันกินแต่นะเอาเนาะบ่ได้เกลือพวกอาหารเลยกินแต่ยำได้ <laughs> โอ้ป้าบวชพู
ตกสว่า
เกี่ยงปลาปากแซ่บ
ใส่สมีจักเดือนนี่จาน
ๆสั่งจาก
มาจากเดือนจ้ะวะใส่ยี่เดือนนะบ่สามเดือนสามเดือนเนาะ
ใช้ทำนี่บ่
สามเดือนเนาะ
แมนมันกินบ่ทันเขาเขาเอามาตัวหน่อยนี่ตัวใหญ่มัน
บอบอเขาจะเลือกเขาเลือกเขายังบ่กิน
มันบ่แสบมันงานสุก
หรือซ้ำนี่แหละพอดีแสบ
เขาเกลียดเขากันบ่กินเพิ่น
ข่อยขายอยู่บ้านข่อยโตซ้ำนี่แหละอาจารย์โลหนึ่งสามสิบแปดพัน
เออประมาณนั้นคนขายสี่สิบ
ส่งให้ แบบคันพวกทางอื่นเข้ามาส่งกันสี่สิบพัน
อ่าเดี๋ยวเที่ยงกันอยู่แหละ
ในนั้นได้เบิดแต่ว่าตำบักหุ่ง
อ่า
ยังถ่าปิ่งปลาดุก
แล้วจะได้มาขางมา
เพชร
สิส่งให้เบิ่งเด้อ
เจ้าเจ้าเพิ่นหันมีใบอีเลิศ
อาจจะได้หัวหน้า
ที่ว่าตอนตำหมกฮุงอะไปเสื่องเออตำหมกม่วงอะไปเสื่องไว้
แซ่บบ่น้ำก่อนฮะ หืม หืมแซ่บบ่น้ำก่อนนี่
แพ็ค
ได้เศร้าเปอร์เซ็นต์นะ
มันยังไง
เศร้าเปอร์เซ็นต์นะความสุข
เอาปากก็กินอย่างนี้เด้อ
เอาเลยเลยอะ
เออเดี๋ยวนี่
กูจัดการให้
โอ้ยขอใจจะซีปลาดุกเลยจะสิฮู้ว่ามันแซ่บเฮ้ยขั้นแบบเขาปีนคล้ายอยู่อันนั้นบ่ต้องกินก็ได้บ่แบบขั้นเฮาเฮ็ดเองอะจังกิน
สาม
อืมเฮ็ดอบเฟือง
มันบ่แซ่บ
ตะกี้แม่ก็รักกระเดียบ
ไป
มันบ่แซ่บ
หมูมีแต่มากินเองเฮ็ดผัดเผ็ดเด้
แล้วดูข้าวไหม้นะมันมีเฟืองหาพากันเฮ็ดอบเฟืองปะเฮ็ดไก่
ต้ม
นี่อะไรคายยังเชียว
นี่แหละนี่ไก่เฮาไปใส่เบิดเอีย
ฮะ
คายยังครับตั้ง
ว่าง
เฮ็ดมันเรื่อยบ่
ตั้งกล้อง
เออ
มีบ่ทัน
มามาไหนมาเฮ้ยไก่เฮาไปใส่
อืม ในถุงในถุงในถุงกูหันเจียว
ไก่เฮาสิได้กินไก่อีกแล้วเนี่ย
ไก่ใช่
มีบ่ทันเฮ้ย
ไก่เจ้า
ไก่โอเฟืองบ่
โอ้ยมันบ่ทันมาทำนี่
ไก่โอเฟืองบ่
อืม
ไก่อบเฟืองเฟืองหลายเด้
นี่ไปรออยู่
ได้บ่เสียแป้งมาซีมนี่แป้ง
อืมได้ข้าวเหนียวยังไข่วะ
มาเด้อมาเด้อปิ้งปลาดุกสุกและเด้อ
ได้ข้าวเหนียวคักได้
ไข่อยู่บ่เหีย
เออไอ้ไข่
อยู่ทงพอแล้วข้าวเหนียว
ไก่ตัวหนึ่ง
มันกำลังไข่ก็ยังวะ
ปลาดุกไข่แสดงว่าบ่สดแล้วนี่
เป็นหมันหมดแล้ว
บ่มัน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 น่ะโดนมาแล้ว
เออ คือหอนแท้
มันมันมันไข่แล้ว
แซ่บคันจิ
เอาสองแม่ลูกนั่นไปหอใส่แล้วคือบ่เห็นละ
แม่ซุกกระลงน้ำหรือไม่ได้
ตกน้องตายแล้วบ่
ไม่พี่ก็ลูกซุกกระลงน้ำหรือไม่ได้
เบิร์ดเฮ้ยเบิร์ด
เบิร์ด
ยังติดติดน้อยหนึ่ง
อ้าวเสียได้อยู่ก็ห้องกับพ่อได้อยู่
กินกินบักเพชรแห้งอันไหนหั่น
อันนี้ห้องกับพ่อได้อยู่ได้เสียว
กระเพาะขึ้นเลย
เอ้า วิวงามยามแลงตะเวนแดงๆมาแล้ว
เนี่ย เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปเก็บอีกบ่
หอบสุดท้ายปิ้งปลาดุกอุยเด้อ
พอใช้สเปงสีมเนอะเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่กินปลาดุก
จักหน่อยจักหน่อย ไปไปถ่ายอยู่บอนค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นงามเพิ่
อ่ะๆขออาจจะซีมซ้ำนี่พอ
หมดกัดตีนดุบ่
นบ่กินปลาดุก
อ๋อตัวตัวตัว
จักหน่อย
นี่นะซีมข้ามเดียวนี่นะ
นี้เขาต้องเลยแต่ว่าเสียว
ลองไปเดา
โอ้ยจังไรจังไรก็ได้
คันเครื่องเครื่องปรุงครบนี่แซ่บเด้อ
เอาเอา มันก็แซ่บ
มีน้ำตาลมีหยังเนาะ
โอ้น้ำตาลมันเองสิอันนี้
ใส่ กระแทนั่นน้ำใส่เสียว
มันหอย
เอาข้ามเดียวบ่
กะดีฮะของกะดีนะ
เออใส่กะหรี่ให้มันเหลือง
สุกนะ สุก
เอามาโทรศัพท์ขอสถานนั่นหนึ่ง
เออ เนี่ยหนูโอ้ยลูกกระยาบไก่หามึงเสียว่
กินกะหรี่ต้องแซ บเออลูกคอยมา
เนี่ยหนู
มันบ่ได้
กินป่า
เออ
ค่ะ
เด้อ
นั่งลงนั่งลงเออนั่งผิดดิลูก
นี่ยังว่า.